บักถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่ปลูกได้ตลอดปี แต่บ่แม่นถั่วปีพี่น้องจ๋า ถ้าถั่วปีนี่สิปลูกได้ปีละเทื่อ แต่ว่าถ้าถั่วพุ่มนี่สิออกดอกออกหน่วยได้ตลอดปี นั่นก็หมายความว่าปลูกตอนใดก็เป็นหน่วยตอนนั้นเด้อ นี่คือลักษณะต้นลักษณะดอกของเพิ่นพี่น้องจ๋า อันนี้คืออายุเพิ่นก็คือเดือนกว่าๆเด้อ ที่หล้าปลูกไป ปลูกไปเมื่อวันที่ 12 พี่น้อง 12 สิงหา 2567 ตอนนี้กำลังออกหน่วย ตอนนี้บ่งามปานใดพี่น้องจ๋า เพราะว่าฝนตกคักตกแน่ ตกอีหลีอหลอพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใด พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็สอบถามเรื่องเมล็ดพันธุ์เข้ามานะคะ เดี๋ยวอีหล้าสิพาไปเบิ่งหน่วยซะก่อนจั่งตัดสินใจซื้อเด้อพี่น้องจ๋า จั่งตัดสินใจซื้อเม็ด และนี่ก็เป็นลักษณะหน่วยของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพันธุ์ของทางสวนอีหล้าพี่น้องจ๋า ฝักสีขาว ฝักใหญ่ ฝักยาว ปลูกง่าย บ่ต้องใช้ไม้ บ่ต้องใช้ค้างพี่น้องจ๋า อาจสิมีเครือบ้าง แต่ก็บ่ถึงกับทุกต้นเด้อ ทำความเข้าใจแหน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ พิกัดอีหล้าก็เอาไว้ให้อยู่กะต่าฝั่งซ้ายมือเด้อ กดสั่งซื้อไปแล้วปลูกบ่เป็น ดูแลรักษาบ่เป็น กดใจกดติดตามช่องอีหล้าไว้ได้จ้า เบิ่งดีๆ เบิ่งคักๆก่อนสั่งซื้อเด้อพี่น้องจ๋า